ถ้าจะเอ่ยถึง Elom Musk คงไม่มีใครที่ไม่รู้จักค่ะ ซึ่งตอนนี้ Elon Musk เนี่ยก็เป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลก บูมเบิร์กเพิ่ง เปิดเผย ทรัพย์สินสุทธิของเขาอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบสอง แสนล้านดอลลาร์ เออ ช่างเถอะ เยอะมากๆ โอเค มาทำอะไรกันวันนี้ก็ ก็จะพามาวิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์ดวงดาวใน ชาร์ตดวงเกิดของ Elon Musk กันนะคะ ว่าเรามาแกะกันดูว่าทำไมเขาถึงรวยนะ รวยมากมาเศรษฐีโคตรๆนะคะ อ่ะ มาวิเคราะห์ตามโหราศาสตร์ตะวันตกแล้วก็ ศาสตร์ตัวเลขกันนะคะ อืม อันดับแรกเลยนะคะ มาดูที่ จริงๆแล้ว จริงๆแล้ว <laughs> ดูแค่สองเรือนนี้ก็ก็จบเลยนะ สองสามเรือนเนี่ย อืม ดูเรือนสอง อ่ะ เรือนชะตาที่สอง เรือนชะตาที่แปด เรือนชะตาที่สิบเอ็ด สิบสอง อืม โอเค มา อ่ะ เริ่มเลยดีกว่า นี่เขียนยังกับ ไก่ฟัดกันล้านตัว <laughs> มา นี่นะคะ เขามี เขามี เอ่อ ดาวพลูโตนะคะ ดาวพลูโต ดาวพฤหัส แล้วก็ดาวเนปจูนนะคะ ทำมุมกันที่ หกสิบองศานะคะ ทำให้ เขาเนี่ย คือพูดง่ายๆว่า เกิดมาก็รวยเลยอ่ะ อืม รวยมาตั้งแต่เล็กๆเลยอ่ะ อืม รวยมาตั้งแต่ชาติที่แล้ว <laughs> นะคะ โอเค แล้วอันต่อไปก็คือว่า เนี่ย เขามี เส้นนะคะ เอ็ม ซี อยู่ในราศี เมษนะคะ ซึ่งราศีเมษเนี่ย ก็คือเส้น เอ็ม ซี ก็คือ การงานนะคะ เขาอยู่ในราศีเมษ ส่งผลให้เขามี เอ่อ เขาเรียกว่ารักความท้าทายนะคะ รักความท้าทายแล้วก็มุ่งมั่น คือเป็นคนกล้าบ้าบิ่น เป็นชอบการแข่งขัน คือ เอาเป็นว่า ทุ่มเทกับงานสุดๆนะคะ อืม แล้วก็อันไหนอีก อืม มาดูที่ เข้าเรือนนี้เลยกัน เรือนที่สองนะคะ เรือนที่สองเป็นตัวแทนของเรือนแห่งการเงินนะคะ อืม การเงินที่สร้างด้วยตัวเองอะไรเงี้ย ซึ่งดูนะ ดูนะ ดูนะ สุดยอดมากอ่ะ คือเขามีดาว เขามีดาวพระจันทร์นะคะ ดาวพระจันทร์อยู่ในราศีกัน อืม กับ มี เอ่อ part part of fortune นะคะ ซึ่ง part of fortune เนี่ย มันจะว่าไปมันเป็น มันเป็น มันเป็นโชคช่วย มันเป็น มันเป็น เอ่อ มันเป็นดวงที่ part of fortune เนี่ย มัน มันเหมือนกับว่า มัน มันมาจากชาติที่แล้วอ่ะ อืม มันมาจากชาติที่แล้วที่ ที่เขาให้มา อืม พอมันมาตกในเรือนที่สองใช่ไหม มันยิ่งทำให้เขาแบบมั่งคั่งแบบ อืม มันแบบมีพลังงานที่มองไม่เห็นมาช่วยส่งเสริมสนับสนุนเขาในด้านเรือนการเงินเรือนที่สองตรงนี้ อ่ะ ประกอบกับมีดาวจันทร์นะคะ มีดาวจันทร์ด้วย ดา ดาวจันทร์เนี่ยอยู่ในราศีกันด้วย แล้วอยู่ในเรือนสองด้วย อืม ยิ่งทำให้เขามีความคิด เอ่อ เขาเรียกว่าใช้ความคิดไอเดียจินตนาการในการที่จะทำงานได้เยอะขึ้นนะคะ อืม แล้วก็เรือนที่แปดนะคะ เรือนที่แปด ก็สุดยอด มีดาวอังคารนะคะ ดาวอังคาร อืม ส่งผลให้เขามีพลังในการทำงานแบบ แบบเยอะมากสูงมากนะคะ เกิดมาเพื่อทำงานเลยชีวิตเนี่ยค่ะ อ่า กลับไปย้อนกลับไป อ่ะ เรือนที่แปดนี้เป็นเรือนของเงินคนอื่นนะคะ เขาก็จะมุ่งมั่นแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าทำเงินของคนอื่นนะ ให้เกิด ให้เกิดดอกเกิดผลได้มากที่สุดเท่าที่มากได้ เพราะว่าเขาดาวอังคารอยู่ในเรือนแปดนะคะ แล้วก็มาเรือนที่สิบเอ็ดนะคะ เรือนที่สิบเอ็ดเป็นเรือนตัวแทนของความสำเร็จนะคะ ความมั่งคั่ง ความสำเร็จ ความ ความฝันที่เป็นจริง เป้าหมายที่เป็นจริงอะไรเงี้ย ก็คือตัวแทนของความสำเร็จนะคะ เรือนสิบเอ็ด แล้วเขามีดาวคิดดู นี่เขามีดาว เขาดาว เขามีดาวเสาร์อยู่ในเรือนชะตาที่สิบเอ็ด เรือนแห่งความสำเร็จ ยิ่งแบบเป็นคนจริงจังมากๆ จนแบบจริงจัง จริงจังในการทำฝัน ในการทำเป้าหมายตัวเองนะ แล้วก็อยู่ในเรือนสิบเอ็ดด้วย ยิ่งแบบ ยิ่งสำเร็จกันไปใหญ่นะคะ เพราะว่าจริงจังนะคะ อ่ะ ทุ่มเทจริงจังนะคะ แล้วก็มีดาว มีดาวศุกร์ อ่า มีดาวศุกร์ทับเส้นอยู่ระหว่างเรือนสิบเอ็ดกับเรือนสิบสองนะคะ ทำให้ เอิ่ม เขาโฟกัสที่งานมากขึ้นนะ เพราะว่าดาวศุกร์อยู่ในเรือนสิบสอง ทำให้เขายิ่งโฟกัสงานมากกว่าความรักซะอีกนะคะ อืม แล้วก็ดาวศุกร์นี่เป็น เป็น เป็นตัวแทนของ เอ่อ เรื่องความสุข เรื่องเงิน เรื่องความรักอะไรเงี้ย แต่พอมาอยู่ในเรือนสิบสองปุ๊บ มัน มัน มันจะเน้นไปเรื่องการงานมากกว่านะคะ ก็โฟกัสงานมากกว่า อืม แล้วมันไปทับเส้นตรงเรือนสิบเอ็ดด้วย มันทำให้แบบยิ่งมีความสุขก็ไปใหญ่ในการที่จะเขาที่ อ่า ในการที่จะทุ่มเท ทำความฝันเขาทำเป้าหมายเขาให้สำเร็จนะคะ ซึ่งเหมือนกับว่า เขา ผลิตเลยนะ ยานอวกาศเหรอที่ไปดาวอังคารสำเร็จด้วยใช่ไหม คือแบบโอ้โหทำอะไรก็สำเร็จอ่ะ แล้วก็มาดูตรงไหนอีก เรือนสิบสอง แล้วอืมเรือนสิบสองมีดาวอาทิตย์นะคะ ก็จืดจรัสเข้าไปใหญ่ โอเค หลักๆก็ ที่ทำให้เขา รวยมหารวยก็คือ เรือนสองกับเรือนแปดเรือนสิบเอ็ดนะคะ อ่าเรือนสองเรือนแปดเรือนสิบเอ็ดก็คือเรือนสองมี Path of Fortune นะคะ อยู่ในเรือนสองยิ่งมั่งคั่งร่ำรวย เพื่อนๆลองไปดูนะ เพื่อนๆลองไปดูว่า ตัวเองมีดาวไอ้มีไอ้ตัวเนี้ย Path of Fortune เนี่ย ตรงเนี้ย เป็นกลมๆแล้วก็เป็นกากบาทนะ เป็นบวกอะ อยู่ในเรือนไหน ถ้าเกิด ต้องการแต่งงานกับ ต้องการแต่งงานกับผู้ชายรวย <laughs> ต้องการได้คู่คู่คู่ครองที่ที่รวยมีทรัพย์สมบัติเยอะก็ ก็ไปดูนะ ในเรือนที่แปดนะคะ ในเรือนของเงินคนอื่นเนี่ย ว่ามันมี Path of Fortune อยู่ไหม Path of Fortune คือสิ่งที่ เป็นโชคช่วย เป็นสิ่งที่มาจากชาติที่แล้วมาช่วยในชาตินี้ให้โชคดีในเรือน ถ้าถ้าอยู่ในเรือนไหนก็เรือนนั้นโชคดีไปเลย คือยิ่งแบบยิ่ง flow อ่ะ ใครที่ใครที่มีตรงเนี้ยดูดูถ้าดูได้อ่ะ ไปดูเนาะ อ่ะ ถ้าอยู่ในเรือนแปดอ่ะ มี Path of Fortune อยู่เรือนแปดอ่ะ ได้แต่งงานกับเศรษฐีแน่นอนนะ เออ รีบเช็คดวง เอ้ย รีบเช็คดวงดวงด่วนๆเอาลิ้นพันกัน เนาะ ที่เหลือก็ อืม ที่เหลือมีอะไรอีก อืม อ๋อ ดาวพุธ ดาวพุธนะคะ ดาวพุธอยู่ในเรือนหนึ่งก็โชคดี อ่า โอเค ไม่มีอะไร อย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรมาก อืม อีกอย่างนึงก็คือว่า อ่า life path เป็นตัว อ่า รหัส รหัสเลขชีวิต เส้นทางชีวิตเขาอะได้เลขเจ็ดนะ เป็นเลขเจ็ด ซึ่งเลขเจ็ดเนี่ย อันนี้เป็นศาสตร์ของตัวเลขนะ ศาสตร์ตัวเลขสากล เลขเจ็ดเนี่ย รหัส รหัสชีวิต เส้นทางชีวิตเขาได้เลขเจ็ดเนี่ย คือ มันแปลได้ว่า คือ เอ๊ะ เขาต้องมี เขาต้องมี เอ่อ เขาเรียกว่าสินแสส่วนตัวหรือเปล่า เอ๊ะ สินแสเขาเรียกอะไรนะ หมอประจำตัว หมอดูประจำตัว <laughs> เขาถึงได้อยู่ อยู่ด้านนี้ตลอด อืม ด้านเทคโนโลยี ด้านเทค เทค เอ่อ เทคนิคอล อะไรเงี้ย ด้านวิศวกรรมเนี่ย เพราะว่าเลขเจ็ดเนี่ย คือมันเกี่ยวกับการทำงานด้านเทคนิค ด้าน เอ่อ ด้านคอมพิวเตอร์ ด้านวิศวกรรมอะไรพวกเนี้ย คือนี่คือมาโดยตรงเลย แล้วดวงเขามาแบบนี้นะ แล้วก็เขาก็ทำงานทำอาชีพตรงกับเลขเจ็ดเป็นรหัสเลขเส้นทางชีวิตเขาอะอืม แล้วมันก็ยิ่งแบบคูณ double double แล้วก็มีพระทบจูนที่คอยมาช่วยสนับสนุนอีก ไม่รู้จะรวยไปไหน นั่นไง เป็นเหตุผลให้เขาต้องเป็นคนรวยที่สุดในโลกณตอนนี้ โอเค ไว้จะมาแบ่งปันเรื่องโหราศาสตร์ตะวันตกใหม่นะ ปีนี้ก็มาในธีมที่แบบเป็น เอ่อ อยากจะมาแชร์โหราศาสตร์ตะวันตก เลข เอ่อ เลข เลขศาสตร์ เพื่อที่จะนำทางนะ นำทางให้คน ให้เพื่อนๆเนี่ยค้นเจอในสิ่งที่เป็นจุดแข็ง จุดด้อย พัฒนาจุดแข็ง แล้วก็ค้นหาตัวเองให้เจอไว้ทำอาชีพอะไร รวยรวยรวย ได้ง่ายขึ้นเนาะ แล้วค่อยมาแชร์เรื่อยๆนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย